ดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เรามาโรงงานช็อกโกแลต เราเข้าไปซื้อแล้วนะคะทุกคน ดูเด็หน้าร้านดอกไม้สวยมากทุกคน ดู โอ้ย สีส้ม สีส้ม สีแห่งความรัก สี ชอบที่สุด รักที่สุดคือสีส้ม อืม ดูสิ สวยมากเลยอะ ดูดอกไม้สวยมากเลยทุกคน ดูสิ อืม สวยมากๆเลย โอ้โห จะสวยงามอะไรป่านนี้ โอ้โห นี่จ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้ เนี่ยเรามาตรงนี้นะทุกคน เราเข้าไปซื้อช็อกโกแลตเมื่อกี้เนี่ย อร่อยมาก อร่อยมากๆ ดูดอก ดูสวย สวยสวยสวย ดอกไม้สีส้มกับสีแดง ดูสิ โอ้ย น่ารักมากเลย สวยมากเลย ดูดิ สวยมากเลย โอ้โห ทุกคน จะสวยอะไรขนาดนี้เนี่ย ดูเด้หน้าหนาวหน้าร้อนน่ะ เราชอบมากเลย ชอบมากเลยค่ะ ทุกคน อะไรจะสวย ตรงนู้นก็เป็นโรงแรมนะทุกคน ดูสิ สวยขนาด ดู อืม ทำไมจะสวยขนาดนี้ ดูเด้สวยงามมากๆเลยทุกคน ดอกไม้สีแดง สีแดงกับสีส้ม นี่ เราจะไปดูร้านอาหารเปิดแล้วนะทุกคน ดูสิความสวย สวยอลังการ ร้านห้าด้วย ดูความสวย สวยงามมากๆเลย จะสวยอะไรขนาดนี้ ดอกอะไรเนี่ย ไม่รู้จักชื่อเขาเลยอ่ะ โอเค โอ้ชอบชอบชอบ ชอบชอบชอบ เราก็จะเดินลงไป อืม ตรงนี้ก็เป็นโรงงานช็อกโกแลตนะ อร่อยมากๆเลยทุกคน ไม่แพงมาก อะไรคะ ว่าจะได้ สวยไหมคะทุกคนท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยมาก วิวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเรามาตรงนี้นะทุกคนแถวนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะทุกคน มีร้านอาหารด้วยนะทุกคน คนเขาก็มาร้านอาหาร มีโรงแรมเก่าๆนี่นี่สวย โรงแรมเก่า สไตล์เก่า พามาเที่ยวชม มาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ร้านอาหารเขาเปิดแล้วนะคะทุกคน นู่นคนนั่งเต็มเลย เราก็ลงมาเดิน เดินดู ต้นไม้สวย โรงแรมก็สวย มองขึ้นไปดอกไม้สวย มีนู่นร้านอาหารก็เปิดแล้วนะคะทุกคน คนนั่งดื่ม นั่งทานอาหารเยอะแยะเลย เนี่ยนี่คืออะไรไม่รู้เนี่ย เครื่องอะไรอะ What they call it? What is for me? เครื่องอะไรไม่รู้ถามก็ไม่บอก
It go round,
หืม
it go round and it hit down, and they put hot steel in there, same, and it makes same. I don't know what they want to make, but it hit this one same, same, boom, hot.
อ๋อ
Hit down all time, and they put something in, and then it hit, they take out, put new, they hit,
เหรอ คือ
and they make something.
make what?
When steel same hot like red,
อ๋อ
they put in here, and this one hit down.
โอเค
So they make same like this one. So you put steel here and it hit down and it make like that.
อ๋อ
So it make box.
โอเค โอเค โอเค
Go around with steam.
อืมอืมเราจะไปนั่งดื่มเบียร์กันนะคะทุกคน <laughs> ไปดูร้านอาหาร คนนั่งเต็มเลย คนนั่งเต็มเลยค่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลย ท้องฟ้า ท้องฟ้าสว่างสบายทุกคนท้องฟ้าแบบ สว่างเนี่ย โอ้ คนเยอะนะ คนตอนนี้เขาเปิดแล้ว ตอนนี้ร้านอาหารเปิดแล้วทุกคน เนี่ยโรงแรมคนก็มาพักเยอะนะทุกคน เออ ซากุระหายไปแล้วเขาปั่นจักรยานมากันนะทุกคนดูสิ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
You want to go sit, take one.
Sit one beer.
Yeah.
โอเค
We stop video for go.
โอเค yeah โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย